ไปเอาสัมปทานรัฐก็ได้ ช่องสามารถที่จะเปิดโดยใช้ดาวเทียมก็ได้ โดยใช้อะไรก็ได้ โดยใช้ ในช่องทางของ เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้หมดใช่ค่ะเพราะ
ทำช่อง YouTube ก็ได้ อุปกรณ์ก็มีครบอยู่แล้ว
อุปกรณ์ก็ครบอยู่แล้วมันเปิดขึ้นได้ทันทีมันเปิดพลึบไฟพลึบพรุ่งนี้พรุ่งนี้เปิดอะไรก็ได้เลย
เออ ออกรายการวันนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว และแม้บอกว่าเออก็มันยังไม่เกิดไงสมมติอ่าอย่างที่ทุกคนบอกมันยังไม่เกิดไง
และเอาเอาอนาคตมาตัดสินปัจจุบันได้ยังไง
ได้ยังไงงั้นเอาเฉพาะปัจจุบัน ปัจจุบันคือตอนที่พิธาถือหุ้น ปัจจุบันก็พี่ถึงบอกว่าก็ทรัพย์สินมันมีอ่ะ แล้วทรัพย์ พิธาจะปฏิเสธได้ยังไง ถ้าเขาปิดสถานีไปพิธาก็ต้องแบ่งเค้กก้อนนั้นเหมือนกันอ่ะ แล้วเค้ก
ก็เป็นทรัพย์สินจากการถือครองหุ้นในกิจการของสื่อเหมือนกันแม้ว่ารายได้ไม่ได้มาจากการประกอบกิจการ
ใช่ มันเป็นกิจ ใช่ค่ะนี่คือกิจการสื่อมันมีรายได้อยู่ตรงนั้นอ่ะมันมีอยู่อ่ะ ฟังอาจารย์แล้วก็นึกถึงคนที่ไปออกทีวีวันสองวันนี้ของพรรคก้าวไกลอ่ะคือในลักษณะที่ว่า อืม ระวังพี่พูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวทัวร์จะไปลงพี่นะไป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 เอาทัวร์ไปขู่โฆษกกระทรวงกลาโหมอะ <laughs> นึกออกไหมทีนี้โดยสรุปเลยก็คือว่าเหมือนกันก็คือถ้าเกิดวิเคราะห์ลักษณะอย่างเงี้ยก็เท่ากับเหมือนเอากระแสไปขู่ศาลอะ นึกออกใช่ไหมคือพี่สำหรับพี่นะพี่มองว่า อืมคือ สถานการณ์การเมืองสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์แห่งอนาคตสถานการณ์แห่งการทำโพลจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่จะเอามาตัดสิน ข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงต้องยึดข้อเท็จจริงไม่ใช่เอากระแส มายึด หรือเอากระแส มากดดันข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ความจริงมีสิ่งเดียวอ่ะความจริงจะไม่ใช่มีหลายสิ่งถ้าเรายึดนิติศาสตร์เราก็ต้องยึดนิติศาสตร์เป็นหลักถ้าเกิดเรายึดรัฐศาสตร์เนี่ยดิ้นไปได้สามทางเพราะฉะนั้นพี่จึงมองว่าถ้าประเทศเนี้ยเราไม่มีนิติรัฐไม่มีนิติธรรมอ่ะ เราจะต้องเถียงกันจนหัวแทบแตกอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องม็อบกันแล้วก็อะไรเงี้ย
โอ้โหย ได้เพชรตั้ง สี่พวงอะ
ว่าถ้าคนนี้หลุดแล้วจะผลจะ
อืม
ปะปีอะ
ตามมาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ถ้าไปมัวแต่คำนึงถึงปลายทางในคำวินิจฉัยเนี่ย
ใช่ค่ะ เช่นเดียวกันกับกรณีที่ถ้าเกิดเราวิจารณ์พรรคก้าวไกลไม่ได้เลยเพราะกลัวทัวร์ลงทุกคนก็ปิดปากหมดทั้งทั้งที่เด็กมันทำผิดทั้งทั้งที่เด็กมันทำไม่ถูกต้องแต่ไม่มีใครไปสั่งสอนเด็กเลยไม่มีใครไป
เออกูไลฟ์ไม่ดีกว่าหาตังเข้าพรรค เดือนนึงกูก็เข้าพรรคแล้วองค์นึง
ตำหนิติติงเลยไม่มีใครพูดเลยเพราะฉะนั้นเท่าเช่นนั้นก็ก็จะเกิดเด็กก้าวล่วงอีกหลายเรื่องมากเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่ามันต้องยึดข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ละ แน่นอนว่าศาลท่านก็จะต้องมีคำบรรยายคำวินิจฉัยแน่ๆเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ต้องยึดหลักคำว่าว่าวินิจฉัยออกมาอย่างไรก็ต้องสามารถอธิบายได้
ส่วนผลมันจะเกิดอะไรตามมาก็ต้องปล่อยมัน
ใช่ ใช่
ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ใช่และการที่ทุกคนวิเคราะห์ซึ่งดิฉันก็มองว่าผลมันออกมาดิฉันว่าไม่ได้ต่างจากเดิมแต่อาจารย์บอกว่าผลมันต่างกัน
อืม
ผลมันออกมาถ้าเกิด กระแสพรรคก้าวไกลจะมากกว่าเดิมแล้วรอบหน้าเขาจะต้องมาสามร้อยคนเลยก็ได้
เช่นนี้ฉันก็เห็นประกาศแบบเนี้ยแลนสไลด์ก็ไม่เห็นแลนเหมือนกันคือเพราะฉะนั้นทีนี้จึงมองว่ามันต้องยึดข้อเท็จจริงอ่ะ
คุณมัลลิกาถ้างั้นผมถามไปถึงสัปดาห์หน้าเลยสามสิบเอ็ดมกรา
อืม
เรื่องการล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
แล้วถ้ามันสุดท้ายนะถามดักไว้ล่วงหน้ามันนำไปสู่การยุบพรรคนะเออถ้าอย่างนั้นจะเกิดความเปลี่ยนแปลงกับพรรคก้าวไกลไหม
ยุบพรรคก็ต้องสมควรถ้าสมมติว่าจะยึดกฎหมายนะอ่าแต่ก็ต้องไปดูคำวินิจฉัยอีกเหมือนกันเพราะว่าคำวินิจฉัยเขาจะต้องหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมแต่ถ้าเรามองณเวลานี้เฮ้ยถ้าดูจากรัฐธรรมนูญน่ะและดูจากกรณีของกฎหมายเป๊ะๆมันยุบนี่นา ถ้าดูจากประสบการณ์ของการยุบแล้วอ่ะมันยุบอ่ะแต่ขณะเดียวกัน
แต่ยุบแล้วยิ่งโตยุบแล้วยิ่งเกิด
ถ้าดู เรื่องของมันดิ
เออ
มันต้องยึดข้อเท็จจริงอ่ะ
โอเคก็ต้องมาว่ากันเรื่อง
ด่าด้อมส้มมากระวังทัวร์จะลงนะเหมือนกับพี่ม้าออนภาที่โดนปลดออกจากตำแหน่งพิธีกรอ่ะเพราะดันไปด่าด้อมส้มไปแซะด้อมส้มพอทัวร์ลงปุ๊บเปิดกระแสเกิดกระแสทัวร์ลง ผู้จัด ก็ไปปรากฏว่าดิ้นตามทัวร์กลัวทัวร์ก็เลยไปปลดพี่ม้าเหมือนกันกับกรณีของคนอื่นซึ่งเป็นสว แลกกับการที่ไม่ต้องมีทัวร์ลงก็เลยไปโหวตให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันตัดกลับไปที่อีกหลายคนไม่กล้าในการที่จะพูดความจริงอันเนื่องมาจากว่ากลัวทัวร์จะลง และทัวร์พวกนั้นก็คือเป็นโซเชียลมีเดียที่จะมาแบบว่าลงแล้วก็กระหน่ำแล้วก็ด่าอยู่สามวันแปดวันคือถ้าเกิดเรากลัวแบบนั้นแล้วถ้าเกิดเราต้องขับเคลื่อน ด้วยทัวร์ ด้วยฝูงไฮยีน่าด้วย ไอ โอ ของด้อมส้ม ด้วยคนที่ชื่อก็ไม่รู้อะไรสกุลก็ไม่รู้อะไรพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดก็ไม่รู้เป็นใคร มีแต่ account ที่ตั้งขึ้นมาไม่รู้หนึ่งคนตั้งเป็นร้อย account หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ใครก็ไม่รู้แต่มึงไปกลัวมันและให้มันมาขับเคลื่อนประเทศคำถามก็คือแล้วประเทศกูเนี่ยจะมีกฎหมายไว้ทำไมและประเทศกูเนี่ยจะมีธรรมาภิบาลไว้ทำไมประเทศฉันเนี่ยแล้วจะมีหลักนิติรัฐนิติธรรมไว้ทำไมและประเทศฉันเนี่ยจะต้องขับเคลื่อน ด้วยอะไร ประเทศฉันไม่ควรที่จะต้องขับเคลื่อน ด้วยฝูงไฮยีน่าสิประเทศฉันไม่ควรที่จะต้องขับเคลื่อนด้วย การที่กลัวทัวร์ลงหรือกลัวคนมาด่าสิ ประเทศฉันจะต้องไม่ขับเคลื่อนด้วยเด็กกะโหลกกะลาที่ขนาดผู้ใหญ่เดินแล้วจะไม่ยกมือไหว้แต่กูจะยืนเชิดอก ประเทศฉันจะต้องไม่ขับเคลื่อนด้วยสิ่งเหล่านี้นะ และประเทศฉันจะไม่ต้องไม่ขับเคลื่อนด้วยเด็กกะโหลกกะลาที่กะจะไปบุกบ้านคนอื่นเขา ตัดกลับมาอีกเรื่องหนึ่ง นะ เรื่องพรุ่งนี้เนี่ยพิธาจะออกหัวออกก้อยฉันไม่ได้สนใจแต่สนใจตรงที่ว่าคำพิพากษาของศาลต้องสามารถอธิบายให้ประชาชนฟังได้ ขณะเดียวกันคดีของพิธาไม่ได้มีแค่คดีเดียวมีอีกสองคดีและคดีอื่นก็ตามมา เพราะว่าอะไรเพราะพิธาไม่สนสี่สนแปดพิธารู้เรื่องกฎหมายหรือเปล่ายังไม่รู้เรื่องเลย พิธามาเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะพิธารู้เรื่องกฎหมายหรือเปล่าพิธาได้ศึกษาอะไรบ้างหรือเปล่าและพิธาเซ็นสมัคร ลงรับเลือกตั้งเนี่ยพิธารู้ไหมว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบหรือเปล่าและพิธารู้ไหมว่าพิธาเซ็นส่งคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งจนเป็นสสแต่เสือกไปเซ็นคนที่ไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารพิธาผิดนะรู้ตัวรู้ตัวหรือเปล่าและนอกจากนั้นพิธายังเซ็นส่งคนที่ติดคดีคุกอะ คนติดคุกเขาไม่ให้ลงมาสมัครสสไม่มีคุณสมบัติครบแต่ปรากฏอีคนที่ติดคุกมาด้วยคดีขโมยเขาที่จังหวัดระยองและต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่อ่ะไอคนนั้นพิธาเป็นคนเซ็นและส่งสมัครคำถามคือเรื่องพวกนี้พิธาไม่ต้องรับผิดชอบเหรอถามจริงๆ ถามโดยคนที่มีจิตสำนึกและจินจรรยาบรรณปกติ ว่าคุณคิดว่าพิธาไม่ต้องรับผิดชอบเหรอหัวหน้าพรรคเป็นคนเซ็นส่งสมัครการส่งสมัครรับเลือกตั้งใครจะลงสมัครก็ตามแต่คุณจะอ้างคุณเป็นหัวหน้าพรรคจะอ้างว่าไอเนี่ยมันเหี้ยแต่ผมไม่รู้ไม่ได้ ไอเนี่ย มันระยำแต่ผมไม่รู้ไม่ได้ไอเนี่ยมันเป็นโจรแต่ผมไม่รู้ไม่ได้ไอนี่มันติดคุกแต่ผมไม่รู้ไม่ได้ ไอนี่มันไม่ได้ผ่านการเกณฑ์ทหารจึงไม่มีคุณสมบัติ มันระยำแต่ผมไม่รู้อันเนี้ยไม่ได้ หัวหน้าพรรคจะอ้างแบบนี้ไม่ได้ เพราะไม่เช่นนั้นมึงจะเป็นหัวหน้าพรรคหาพระแสงของง้าวอะไรอ่ะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะมาเป็นผู้นำประเทศหาพระแสงของง้าวอะไรอ่ะถ้าเช่นนั้นแล้วคุณจะมาเป็นผู้นำพรรคหาพระแสงของง้าวอะไรอ่ะ เขาก็ใช้นายแก้วนายคำกะโหลกกะลาไหนก็ได้มาเป็นโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบ เขาถึงให้พรรคอ่ะ เลือกผู้นำที่มันใช่เลือกผู้นำที่มันมีธรรมาภิบาลเลือกผู้นำที่มันจะสง่างามและเลือกผู้นำที่ประชาชนสามารถที่จะไว้วางใจได้และเลือกผู้นำเพื่อที่จะเป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีแต่พวกมึงเวลาเลือกอะมึงเลือกอะไร ไอ้พวกส้มกับพวกแดงเนี่ย เวลามึงเลือกอะมึงไปถามทักษิณว่ามึงเลือกจากอะไร มึงเลือกผู้นำจากอะไร ทักษิณก็เหมือนกัน ไอ้ธนาทวยก็เหมือนกันไอ้พิธาคิโอก็เหมือนกันไอ้พวกด้อมส้มก็เหมือนกันพวกมึงก็ไม่มีประสบการณ์ในการที่ว่ามึงเลือกผู้นำจากอะไรมึงไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นหรอก พวกมึงมีโอกาสในการที่จะมาเป็นบริหารประเทศมึงรู้อยู่แล้ว พวกมึงเห็นว่ากระแสพวกมึงดีมึงก็ต้องเลือกผู้นำของมึงดีๆสิมึงมีโอกาสในการที่จะบริหารประเทศไอ้พวกกะโหลกไอ้พวกพรรคที่มันเล็กๆน้อยๆพวกพรรคระดับกลางพรรคระดับเล็กอะมึงไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเพราะมันมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสมันไม่เท่ากับมึงแต่พวกมึงพรรคใหญ่ๆมึงมีโอกาสมากกว่าใครเขาเพื่อน มึงเลือกผู้นำจากอะไร ล่าสุดเนี่ย มึงไปปั้นนายกโซเชียลเป็นไอ้น้องแบงค์มีนชัยนันท์ หลานพี่วิชาญมีนชัยนันท์ ทั้งทั้งที่มันเนี่ยมีคุณสมบัติหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยแต่พวกมึงเห็นว่ามันหล่อหน้าตาดีแล้วมันรวย รวยระดับแจ้งบัญชีทรัพย์สินหกร้อยล้านทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ทำธุรกิจหาอะไรเลย มึงก็เห่อคนรวย เห่อคนหล่อ เห่อนักเรียนนอก มึงส่งไอพิธาไปเพราะมันเป็นนักเรียนนอกเพราะมึงคิดว่ามันรวย มึงคิดว่ามันหล่อ กูถามว่าประเทศกูเนี่ยต้องขับเคลื่อนด้วย คนหล่อคนรวยเป็นนักเรียนนอกอย่างนั้นเหรอ ประเทศกูเนี่ย มึงเลิกเห่อคนนักเรียนนอกได้หรือยังมึงรู้ไหม เด็กจำนวนหนึ่งที่ไปเรียนเมืองนอก เพราะว่าโอกาสของพ่อแม่เขาส่งเสริม เขาจึงได้มีโอกาสไปเรียนเมืองนอก แต่มีเด็กอีกจำนวนหนึ่ง ที่พ่อแม่ส่งไปเรียนเมืองนอกเพราะมันสอบเข้าโรงเรียนในประเทศไทยสอบหาโรงเรียนที่ไหนก็ไม่ได้เลยมันสอบเข้ามหาโรงเรียนไหนก็ไม่ได้เลยและมันเป็นเด็กเหลือขอและมันเป็นเด็กไม่รู้จักเรียนและมันเป็นเด็กที่ถ้าเกิดอยู่ในประเทศไทยเดี๋ยวกูได้อายเพื่อนแน่พ่อแม่มันก็เลยส่งไปเรียนเมืองนอก และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริง ฉันไม่ได้บูลลี่คนที่เรียนเมืองนอก แต่ มันเรื่องจริง เด็กจำนวนหนึ่ง เขามีโอกาสจริงๆพ่อแม่เขาส่งไปเรียนจริงๆไปเรียนเมืองนอกเพื่อเป็นโอกาสของตัวเองของลูกหลานและของพ่อแม่เขามีโอกาสจริงๆเขามีศักยภาพเขาจึงส่งไปเรียนเพื่อให้ได้ภาษา และให้ได้โอกาส นี่คือเด็กที่ถูกส่งไปเรียนเมืองนอกซึ่งมีอยู่จำนวนเยอะแหละ แต่ มึงดูปากมะลี่นะคะ มีเด็กอีกจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามากน้อยเท่าไหร่ เป็นเด็กที่ในเมืองไทยเนี่ยไม่เป็นโลไม่เป็นพาย อยู่ในเมืองไทยเนี่ยสอบเข้าโรงเรียนอะไรก็ไม่ได้ อยู่ในเมืองไทยสอบเข้ามหาลัยอะไรก็ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยจะกลายเป็นเด็กเหลือขอทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่ในเมืองไทยเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงบางคนอยู่ในเมืองไทยเนี่ย มีผัวไม่รู้กี่คนแล้วพ่อแม่ก็เลยส่งไปเมืองนอก และเด็กในเมืองไทยเนี่ยตอนอยู่ในเมืองไทยบางคนที่เป็นผู้ชายเนี่ย ก็ไปคบเพื่อน ที่เป็นสกอยเป็นแว้น ติดยาเสพติดพ่อแม่ก็เลยส่งไปเมืองนอกฉันไม่ได้บอกว่าใคร ฉันไม่ได้บอกว่าใคร แต่ข้อเท็จจริงคือมีเช่นนั้น จริงๆข้อเท็จจริงคือมีเช่นนั้นจริงๆดังนั้นเด็กรวยเด็กจนเด็กจบเมืองนอก เด็กอะไรก็ตามแต่มันไม่ใช่ มันเป็นโอกาสของคนก็จริง แต่ไม่ใช่บรรทัดฐานที่จะมาวัด ว่าใครจะเป็นผู้นำได้และใครจะประสบความสำเร็จ เด็กบางคนที่จบจากเมืองนอกและเป็นผู้นำก็นำพาประเทศชาติชิบหายก็มี เด็กบางคนที่จบจากเมืองนอก พอมาเป็นผู้นำ โดยโอกาสส่งเสริมก็กลายเป็นผู้นำที่โง่ที่สุดก็มี เด็กบางคน จบจากเมืองนอก ขณะเดียวกันให้ชื่อว่าจบเมืองนอก แต่ปรากฏว่าซื้อปริญญามาก็มี มึงเข้าใจปะ มันไม่มี บรรทัดฐานว่าอะไรคือสิ่งที่มันใช่ที่สุด เพราะฉะนั้น มึงเลิกเห่อนักเรียนนอก มึงเลิกเห่อไฮโซเพราะบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไฮโซจริงเขาแค่เป็นเศรษฐีใหม่พ่อแม่เขาแค่เป็นเศรษฐีใหม่เขาไม่ใช่ไฮโซคำว่าไฮโซเนี่ยไม่สามารถที่เอามาใช้กับคนที่เป็นเศรษฐีใหม่ซึ่งรวยจากอะไรก็ยังไม่รู้เลยได้ มึงเลิกเห่อคนรวยเพราะไม่รู้บางคนก็รวยด้วยอะไรมันเคยมีดาราบางคนจำนวนมากผู้หญิงอะเสียตัวฟรีมีลูกฟรี โดยคิดว่าอีผู้ชายที่มาจีบเนี่ยเป็นไฮโซเพราะว่า ขับรถดีขับรถหรูขับรถคันละเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านแต่ปรากฏว่าพอมารู้อีกทีเสียตัวไปเรียบร้อยแล้วมีลูกกับเขาไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่า ผัวต้องไปติดคุกปรากฏว่าผัวต้องโดนจับปรากฏผัวต้องไปขายรถปรากฏผัวต้องเป็นหนี้ปรากฏว่า ชิบหายละเสียตัวไปแล้วเรียบร้อยปรากฏว่า ผัวเป็นคนฟอกเงิน เข้าใจยังเพราะฉะนั้นมึงเลิกเห่อคนรวยเลิกเห่อไฮโซเลิกเห่อคนหล่อเลิกเห่อนักเรียนนอกเพราะทั้งหมดมันไม่ใช่บรรทัดฐาน ของคน ที่จะมีศีลธรรมศีลธรรมหรือไม่ มันไม่ใช่บรรทัดฐานของคนที่จะมาวัดกัน เข้าใจที่พูดนี้ไหม เลิกสักทีกับการที่จะชูใครเพราะเป็นนักเรียนนอกเลิกสักทีกับการที่จะชูใครเพราะเป็นคนรวยเลิกสักทีกับการที่จะอวยใครเพราะว่าเป็นไฮโซเลิกสักทีกับการที่จะอวยใครชูใคร เพราะว่าเป็นคนรูปหล่อหน้าตาดี สวยหน้าตาดี เพราะทั้งหมดนั้น มันไม่ใช่บรรทัดฐาน ของการดำเนินชีวิต และทั้งหมดนั้นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่นำพาประเทศชาติขับเคลื่อน ประเทศเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคนหน้าตาดี และประเทศเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคน รูปหล่อประเทศเรา ไม่ได้มีมาตรฐานประเทศทั่วโลกเนี้ย ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคน ที่จะต้องหน้าตาดีเท่านั้นและประเทศทั่วโลกนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคนที่จบนักเมืองนอก และประเทศทั่วโลกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเลือกผู้นำ ที่เป็นลักษณะแบบว่าต้องเป็นไฮโซไม่เช่นนั้นวันนี้ถ้าเกิดประเทศทุกแต่ละประเทศต้องแข่งกันที่ว่า นายกรัฐมนตรีหรือว่าเสนาบดี ของประเทศจะต้องหน้าตาดีวันนี้อเมริกาก็ชิบหายแล้ว ทำไมล่ะเอามึงไปดูหน้าโจไบเดนดิ แล้วก่อนหน้าโจไบเดนมึงก็ไปดูหน้า โดนัลด์ทรัมป์แล้วก่อนหน้าโดนัลด์ทรัมป์มึงก็ไปดูหน้าโอบามาดำขนาดนั้นน่ะเนียงขนาดนั้นน่ะกูถามว่า โดนัลด์ทรัมป์โอบามาโจไบเดนกูถามว่าแต่ละคนเนี่ยใครหล่อกว่าใคร ไอ้สามตัวนี้ของอเมริกาที่มึงนับถือนักหนาเป็นพ่อมึงอ่ะกูถามว่าสามคนเนี่ยมีใครหล่อกว่าใครไหม อย่าขี้เหร่เท่ากันทั้งนั้นอ่ะคนเราจะหล่อต้องหล่อที่คุณงามความดีหล่อที่ศิลปะวัฒนธรรมและศีลธรรมหล่อที่ธรรมาภิบาลและหล่อที่จริยธรรมและหล่อที่ทำนิติรัฐนิติธรรมคนเราจะหล่อต้องหล่อที่คุณสมบัติและความสามารถคนเราจะหล่อต้องหล่อที่ทักษะ และก็ศักยภาพ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใครบอกว่าดร.มัลลิกาบูลลี่ ใครบอกว่าดร.มัลลิกาบูลลี่ อ้าวแล้วเจ๊ไม่บูลลี่เหรอก็กูบูลลี่ไงทำไมมึงมีปัญหาอะไรกับกู กูบูลลี่ไงมึงมีปัญหาอะไร ก็กูบูลลี่ไง <laughs> มึงมีปัญหาอะไรกับกูก็กูจะบูลลี่ไงกูจะบูลลี่โอบามามึงมีปัญหาอะไรกับกูกูจะบูลลี่โจไบเดนมึงมีปัญหาอะไรกับกูแล้วกูจะบูลลี่แล้วกูจะบูลลี่มึงมีปัญหาอะไรกับกูมึงอยากดูมึงก็ดูมึงไม่อยากฟังมึงก็ไม่ต้องฟังไงก็กูจะบูลลี่มีปัญหาอะไรกับกูอ่ะ หรือมึงจะเถียงกูว่าโจไบเดนมันหน้าตาหล่อมากยังกับเจสันสเตแทมยังกับวินดีเซล หรือมึงจะถามกู ว่า ไอ้โบลักบาลักโอบามาหล่อยังกับเจ้าชายวิลเลียมหรือมึงจะเถียงกู มึงมาเถียงกูสิ โอ้อีนี่ก็มันขี้เหร่ก็บอกว่าขี้เหร่ไง ก็เหมือนหน้าตามึงอะมึงใส่โปรไฟล์มาหน้าตามึงเหียกกูก็บอกว่าเหียก เหียกมันไปยังไงวะเจ๊เหียกก็คือหน้าตาไม่มีดั้งหักผสมเหี้ยเขาเรียกว่าเหียกกูก็เลยสรุปว่าเหียกเข้าใจไหม ไม่อะกูมาตรฐานสูงอะ กูไม่ได้ดูคนที่สติปัญญาเท่านั้นแล้วกูก็ดูคนที่หน้าตาด้วย พวกมึงนี่ตลอดเลย